รอบนี้ก็กลับมาแล้วนะคะ กลับมาให้ทุกคนนะคะ หายคิดถึงค่ะ รอบนี้ก็ comeback มาแล้วไงคะ เพราะว่าทุกคนคิดถึงเราไง เอออยากคิดถึงใช่ไหมล่ะนี่ก็เลยกลับมาแล้วนะคะ แต่ว่าจะกลับมาในรูปแบบไหนเนี่ยก็ฝากให้ทุกคนติดตามกันนะคะ แต่ว่าเชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องหายคิดถึงแล้วก็ชอบมากแน่นอนค่ะ
หลอนกว่าเดิมไหมสำหรับบทเรา
โหสำหรับหนูหนูคิดว่าหลอนแล้วก็โหดกว่าเดิมมากๆเลยค่ะ
อืม
รู้สึกว่าภาคนี้มันมีแบบความท้าทายมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าเราก็น่าจะเป็นคนที่กระทำคนอื่นบ้างแล้ว นี่ค่ะค่ะ ก็รู้สึกว่าเราก็แบบว่า happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีค่ายแบบบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเป็นอิสระมาตลอดเลย แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่มากกว่าค่ะ ที่แบบว่าเมตตาเราแล้วก็แบบว่าให้โอกาสเราต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ เราก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ ขอบคุณค่ะ จริงๆก็ตื่นเต้นทุกคนเพราะว่าเห็นแบบชอบทุกคนมากๆเลยค่ะ ทุกคนเก่งมากเลยอะค่ะ ชอบพี่น้ำตาลด้วยค่ะ พี่น้ำตาลทิพย์นารีชอบมาก เล่นเก่งมากแล้วก็แสดงเก่งมากๆเลยค่ะ พี่น้ำตาลค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเพื่อนคนแรกของหนูเลยค่ะ ก็คือตอนนั้นเจอกันที่งานใช่ค่ะ แล้วแบบว่าก็คุยกันแล้วรู้สึกว่าพี่เขาแบบน่ารักมากๆเลย แล้วก็แบบเป็นคนที่ nice มากๆ แล้วพอเราเข้าไปพี่เขาก็เลยบอกว่าเออจะเป็นเพื่อนคนแรกของหนูเองใช่ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะกำลังถ่ายทำของเรื่อง Us อยู่ค่ะ ของ Us ใช่ค่ะ เป็นเออหญิงๆเหมือนกันค่ะใช่ค่ะ ตัวละครหนูก็ทุกคนไม่เคยเห็น part นี้แน่นอนค่ะ
อืม
มันก็จะมีความที่เออเรียกว่ายังไงดีก็โตขึ้นอย่างเงี้ยค่ะใช่มีความที่โตขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนจะเห็นในอีก part หนึ่งที่ไม่เคยเห็นเราในบทนี้ค่ะ เชื่อว่าทุกคนต้องชอบค่ะ แล้วก็จะตั้งใจทำให้เต็มที่ค่ะ ใน เอ็ม วี เหนื่อยหน่อยนะนะคะ ก็ได้ร่วมงานกับเจมีไนน์นะคะเขาเป็นคนที่เก่งมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ nice มากๆเลย แล้วเห็นทำผลงานดีออกมาทุกเพลงเลยค่ะ คือครั้งแรกนะคะที่เจอกับอาหนูก็เดินเดินเดินอ่ะสวัสดีสวัสดีพี่ๆทุกคนเขาบอกอ้าวอายุเท่าไหร่อ่ะอ๋ออีแย้มอย่างเงี้ยค่ะใช่อายุเท่าไหร่แย้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
แล้วเราทำไงเรามองต่ำกดหน้ายิ้มให้เขาเลยไหม
ใช่ค่ะแล้วก็แกล้งเขาคืนค่ะเพราะรู้ว่าเขากลัวไงคะนี่ใช่ค่ะก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ nice แล้วก็เก่งมากๆเลยค่ะวันนั้นก็โอ้โฮถ่ายถึงเที่ยงคืนเลยค่ะวันนั้นใช่ค่ะถ่ายที่อัสสัมชัญค่ะใช่ใช่ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเขาเก่งมากๆเพราะว่าเขาเต้นเยอะมากๆเลยค่ะเพลงนี้เก่งมากเลยค่ะค่ะของของหนูกับของเขานะคะก็แต่ของเขาเนี่ยจะถ่ายเยอะเยอะกว่าหนูเพราะว่าเขาแบบมีซีนเต้นมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาถ่ายแบบทั้งวันเลยรู้สึกว่าแบบโอ้โฮเก่งมากเลยค่ะ มีค่ะ มีนี่เรามีคอนเทนต์คู่แล้วนะคะ ใช่ค่ะ แล้วก็วันนั้นเนี่ยไปตึกพอดีก็เลยชวนโฟร์ทมาเต้นด้วยค่ะ เพลงเอ่อเพลงง้อค่ะ ใช่ค่ะค่ะ วันนั้นไปทำงานด้วยกันพอดีค่ะโอ้โฮเขาก็
กับนางเอกเอ็ม วี คนนี้
ชอบค่ะ ใช่ก็แบบก็ชื่นชอบก็ดีใจค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ค่ะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ฝากทางภาพยนตร์เรื่องธี่หยดสองนะคะ ก็ฉาย สิบ ตุลาคมนี้นะคะ มีทั้งระบบ ไอแม็กซ์ แล้วก็ธรรมดานะคะอ๋อแล้วก็วันนี้นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบห้า เนี่ยก็ เอ่อมีแบบว่าภาคหนึ่งเข้ามานะคะ เป็นระบบ IMAX เหมือนกันค่ะ เก้าสิบเก้า บาท ก็ฝากด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเป็นเด็ก จี เอ็ม เอ็ม ที วี เรียบร้อยแล้ว ก็จะทำผลงานดีๆให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ